สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 34 แรงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ รถจดทะเบียนปี 53 ครับผม เอกสารเล่มชุดโอนครบครับ สีสันเดิมๆครับผม อุปกรณ์ด้านหน้าตราช้างครับ ผานหลังเป็นผานหกตราช้างครับผม เครื่องเกียร์ดีไฮดรอลิกสมบูรณ์ครับผม หางหลังไม่กระตุกครับ ท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ เบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม คันนี้อุปกรณ์ด้านหน้าผานหลัง จดทะเบียนปี 53 ครับผม ราคาอยู่ที่ 169,000 บาท 169,000 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะมาชมได้ครับ ขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ